มาเล่น หวานบาร์เบอร์ ที่ตัวบาร์เบอร์เอาใส่เข้าไปเอาดู นี่เกียร์เชียร์ลำโพงนะเกียร์เชียร์เกียร์เชียร์ฮะ นี่เกียร์เชียร์เชียร์ดีในก้อนแล้วก็ชุบในก้อน ในก้อนเชียร์เชียร์ห้องไงติวห้องนั้นนะ หวานบับเบอร์บับเบอร์ หวานนี่บับเบอร์ นี่เจียวนี่โจเจียโป๊ะ จิตโตไอ้เจ๊ไอ้ตุ้งหนึ่ง เจียในก้อนไหนเจียในก้อนห้องวงวงนั้นเจียน้อง ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดเห็นไหม ไอ้ยะไอ้ยะ คิว มีว่าวด้วย เอานก บาเบอร์บาเบอร์ สวยบาเบอร์ตึงบาเบอร์ตึง นั่นนี่ยังไม่หมดน้องเดี๋ยวก่อนดิ มันถูกลมอ่ะมันถูกลมมันถูกลมหน่อยอ่ะมันถูกลมแบบนี้หน่อยเออเห็นยัง มันถูกลมหน่อยเอา เอามันถูกลมหน่อยมันถูกลมหน่อยเร็ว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  เร็วนะ มาตรงนี้ตรงนั้นมันร้อน เดี๋ยวถูกหน้าตัวเองนะทำแบบนั้นนะ
ไอ้ที่โทรใจใช่ไหม
พาเด็กมาเที่ยว ไหนยี่เบียนไหน ลมดีมากเลยทุกคน แต่มันไม่ร้อนเยอะนะ น้องทำไมไม่ใส่หมวกอ่ะ ปิดปาก <laughs> ไหนปิดปากเด็ก ก็มีมัดปิดปากด้วย เวลาก็ดูดิดูการ์ตูนเนี่ย ดูการ์ตูนก็ปากเปิดนะ ต้องปิดไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่สวย แม่ก็ปิดปาก อย่าดูการ์ตูนนั้นปากน้อยไปอะ ดูห้าปาก นี่ก็ปิดไว้ดู ปิดไว้ถึงปากสวยเลยดูเลยปากสวยเลย เออปากสวยเลยนี่นะน่าสงสารเนี่ยน้องอย่าเปิดปากนะหมาม่าปิดปากใช่ไหมอะ ปิดให้มันสวยๆอย่าเปิดเวลาดูการ์ตูนเห็นไหมอะเด็ก เด็กนะอายุ2 ขวบอะไรเนี่ยขวบ2 ขวบเนี่ยดูการ์ตูน เห็นดูแล้วง่าปากเหรอ อ้าปากก็ต้องปิดไว้ถ้าไม่ปิดไว้เดี๋ยวไม่สวย โอเคเก่ง